ตอนนี้เราไม่มีหนี้แล้ว บริโภคโภชนะ คำว่าหนี้ บริโภคอย่างคนเป็นหนี้ อินนะบริโภค คำว่าเป็นหนี้คือคือ คืออะไรครับ คำว่าเป็นหนี้อ่ะเดี๋ยวถามท่านมหาเมตตาคำว่าอินนะบริโภคบริโภคอย่างคนเป็นหนี้แปลว่าอะไรครับ นิมนต์
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ขอโอกาสครับ กินแบบเป็นหนี้คือ อืม กินแล้วให้บาปอกุศลเกิดขึ้นครับ
อ๋อเอา ถามใคร เอาที่ ภาวนารามมีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง เอาบริโภคอย่างคนเป็นหนี้
ขอโอกาสเพิ่ม ขอโอกาสเพิ่มเติมครับ
ครับ
เอ่อ ถ้าเกิดเป็นพระภิกษุเนี่ยก็คือไม่ได้พิจารณาก่อน
อ๋อ
ถ้าเกิดไม่พิจารณาแล้วก็ ถ้าอรุณขึ้นไปก็ เป็น เป็นผู้เป็นหนี้
อ๋อเอาที่ภาวนาราม ว่าไงบริโภคอย่างคนเป็นหนี้บริโภคยังไงคำว่าเป็นหนี้เป็นหนี้ในที่นั้นน่ะ เดี๋ยวที่นี่ด้วยนะยังถามหน่อยความเข้าใจของพวกเราต่างกันตรงไหนเนี่ย นี่ท่านมหาเปิดประเด็นให้แล้วเป็นหนี้ก็คือ จะต้องไปใช้ กับเป็นหนี้ก็คือถ้าเป็นพระก็คือไม่พิจารณาแล้วกิน อ้าวที่ภาวนารามว่าไงครับ มีพระอยู่สาม
ครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับ
ครับ นิมนต์ครับ
ถ้าเวลาที่ อ่ากินด้วยความเป็นบริโภคด้วยการเป็นหนี้ก็คือว่ามันตัณหามันเกิดในขณะที่กินครับอาจารย์ เมื่อในขณะที่กินด้วยด้วยรสตัณหาเป็นต้นเนี่ย
อ๋อ ก็เลยเป็นหนี้
ก็ต้องไปใช้หนี้ก็คือต้องไปได้รับผล คือได้รับลิ้นในอนาคตไงครับอาจารย์
อ๋อ อ๋อนี่ก็เลยเป็นหนี้อ้าวท่าน สันติ พละ
อ่า อาจารย์ขอโอกาสครับอาจารย์อาจารย์บอยอยากจะตอบต่อครับอาจารย์
อ่าอันนี้มัน อ๋อ
ขอการครับอาจารย์
เนี่ย
นมัสการครับ
เนี่ย
โดยปกติแล้วเนี่ย เอ่ออาหาร บิณฑบาตจีวรอาหารเสนาสนะ คีลานเภสัชเนี่ยบุคคลที่มุ่งถวายเนี่ยเขาถวายบุคคลที่มีศีลนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ที่ยังมีศีลที่บกพร่องอยู่เนี่ยก็ชื่อว่า บริโภคอ่าปัจจัยสี่โดยความเป็นหนี้ครับ
อ๋ออินนะบริโภค
ครับ
บริโภคมีความเป็นหนี้ แล้วก็
เถยยะบริโภค
ไถยะบริโภคบริโภคแบบขโมย แบบนี้เอาเขาขโมยหมายถึงอะไร
ทุศีล
ไม่ได้มีการพิจารณา ปัจจัยสี่ครับ
ทุศีลนะถ้าทุศีลเนี่ยเขาเรียกบริ
พิจาร
เขาเรียกบริโภคอย่างคนขโมย
ทายัชชะบริโภค
สม อย่างยกตัวอย่างเช่นนะสมมติสามเณร สามเณรไปทำตนเองศีลขาดเลยใช่ไหม เช่นไปโกหก สมมตินะอุ้ยขาดแล้วเนี่ยก็ยังมานั่งกินกับเขาเนี่ยสมมติเนี้ย ไม่ได้เป็นนี่นี่เขาเรียกขโมยแล้วเป็นไถยะบริโภคเลยนะตอนนั้น ไม่มีสิทธิ์บริโภคกับเขาแต่ยังมามามา มาแอบเหมือนแอบขโมยเขากิน นะ ถ้าอินนาบริโภคเนี่ยเป็นหนี้ก็อย่างเมื่อกี้ไม่พิจารณานะ ไม่พิจารณา ว่างั้นแต่ทีนี้จะถามคำว่าเป็นหนี้ เป็นหนี้ เอาว่าไงท่านสันติ พระเรา ท่านลอง เออมันมัน ต้องระวังในบริโภคกันแบบนี้เนาะพวกเราไม่ค่อยพิจารณากันน่าจะเยอะเหมือนกันเนาะใช่ไหมเอาเชิญนะ
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ในในธรรมะหมวดนี้ก็จะมีอยู่สี่อย่าง ก็มีเถยยะบริโภค บริโภคด้วยความเป็นโจร โดยความเป็นขโมย อินนาบริโภค บริโภคด้วยความเป็นหนี้ ทายัชชะบริโภค บริโภคด้วยความเป็นทายาท แล้วก็เป็นสามีจิบริโภค บริโภคด้วยความเป็นเจ้าของ การ การตรัส ในสี่หมวดนี้คือครอบคลุมบุคคลทุกจำพวกในการบริโภคที่พระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ ประการที่หนึ่งก็คือว่าเถยยะบริโภค บริโภคของคนทุศีล เหมือนคนเหมือนขโมยครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีศีลแล้วบริโภคปัจจัยสี่ของพระอริยะ มีภิกษุภิกษุสามเณรที่เข้ามาบวชเป็นต้นนะครับ หรืออุบาสกอุบาสิกาที่ทุศีล ประการที่สองอินนะบริโภค แม้จะบวชแล้วแต่ก็ยังมีศีลดี แต่ว่าอย่างที่ท่านพระอาจารย์มหาอำนาจกล่าวเอาไว้ อินนะบริโภคนี้ก็คือว่าไม่ได้พิจารณาก่อนแล้วบริ แล้วบริโภค แล้วก็ท่านอาจารย์เองก็เคยสอนตามนัยยะที่ท่านวินได้แสดงเอาไว้ ว่ากลุ่มนี้ที่ไม่ได้พิจารณาก่อน แม้ว่าจะเป็นกัลยาณปุถุชน แต่ว่าการที่กินที่ยังมีกิเลสเหลืออยู่ กิเลสก็เป็นการทำกรรม การทำกรรมอย่างนี้จะต้องย่อมไปได้รับขันธ์ห้าในสังสารวัฏ การได้รับขันธ์ห้าในสังสารวัฏชื่อว่าเป็นการใช้หนี้ การกินด้วยการที่ยังมีกิเลสเหลืออยู่นั่นแหละ เป็นการที่ยังเป็นการกินด้วยการไปติดไปกู้ยืมหนี้เข้ามาครับ แล้วต้องได้ขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นไปในอนาคต อันนี้ก็คือว่าจะต้องเป็นติดหนี้ในสังสารวัฏต่อไป เอ่อ การบริโภคอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าทายัชชะบริโภค เป็นของพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นขึ้นไป เอ่อจนถึงพระอนาคามี เอ่อเป็น เป็นการบริโภคประดุจดังเป็นทายาท และบุคคลจำพวกสุดท้ายคือสามีจิบริโภค คือการบริโภคของพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่เป็นเจ้าของของการบริโภคปัจจัยสี่ครับอาจารย์
เอาแล้วปุถุชนถ้าพิจารณากินด้วย แล้วก็ไม่ได้ทุศีลด้วยมีศีลด้วยพิจารณาโดยมีสติสัมปชัญญะในการกินเนี่ย จัดเป็นบริโภคกลุ่มไหนครับนี่ไม่มีเลยเนี่ย
ใช่ครับไม่จริงๆในในหลักการเนี้ยพระอาจารย์ก็บอกว่าเรา
จริงๆจริงๆเป็นทายาชานะครับนะครับกลุ่มที่พิจารณาโดยสติสัมปชัญญะนะครับ
ก็จัดว่าเป็นทายัชชะบริโภคครับ
ฉะนั้นก็เตือนให้ท่านทั้งหลายเป็นทายาทคือประเด็นคือตรงนี้อินนะเนี่ยบริโภคเนี่ยเป็นหนี้ในที่นี้หมายถึง หมายถึงแบกขันธ์ห้าครับ คนที่กินไม่พิจารณาแล้วก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยครับ กลุ่มเหล่านี้เป็น อินนะหมดเลย หมายถึงจะต้องไปมีขันธ์ห้า จะต้องแบกขันธภาระที่เป็นไปในสังสารวัฏเนี่ยพวกนี้ก็คือเป็นหนี้ เป็นหนี้ในที่นั้นก็คือจะต้องแบกขันธ์ห้า ไปเจ็บปวดในสังสารวัฏต่อไป เข้าใจไหมคำคำว่าเป็นหนี้ตรงนี้ ฉะนั้น ตรงเนี้ยองคุลิมานเนี่ยท่านถึงบอกว่า อืมเป็นผู้ที่ไม่มีหนี้บริโภคโภชนะแล้ว ท่านบริโภคแค่อัตภาพเดียวต่อไปท่านไม่ต้องไปใช้หนี้ก็คือไม่ต้องมีขันธ์ห้าแล้วด้วยหลักการคือตรงนี้แหละ เอาโยมว่าไงอุบาสก โอ้ เชิญ
นมัสการครับอาจารย์ขอโอกาสครับ แล้วในกรณีที่ถ้าอาหารที่สงฆ์สละแล้วแล้วชาวบ้านนำมากิน จะจะถูกนับเข้าไปในอินนะ ด้วยไหมถ้าหากว่าชาวบ้านไม่ได้พิจารณาการกินให้ดี
อ๋อเป็นหมดแหละถ้าจะจัดเพราะว่าจริงๆจะต้องไปแบกขันธภาระไปรับกรรมจะเป็นมนุษย์ก็ได้เทวดาก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะพระท่านสละแล้วก็ไม่ได้เป็นของพระอีกต่อไปแล้ว เหมือนโยมไปกินข้าวกินอาหารใช้เสื้อผ้านุ่งห่มของโยมโยมไม่ได้พิจารณาขาดสติสัมปชัญญะ ใช่ไหม ไปไปมาๆมันก็คือจะต้องไปแบกขันธภาระอยู่ดี ยังไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดวัตถุประสงค์การกินด้วยการมีสติสัมปชัญญะนั้นคือไม่ให้ตัณหามานะทิฏฐิมันเกิดจากการกิน จากการใช้เครื่องนุ่งห่มยาและอาหาร แล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อดับกิเลสและกองทุกข์ไม่ต่างกัน มาเชิญนะ
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในกรณีของกัลยาณปุถุชนที่มีศีล ทรงศีลเอาไว้ แต่ว่าไม่สามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารในชาตินั้น การบริโภคของกัลยาณปุถุชนประเภทนี้ ไม่ว่าจะปฏิสนธิด้วยทวิ เหตุกะ ติเหตุกะก็ดี บรรลุไม่ได้ แต่ว่า มีสติสัมปชัญญะในการบริโภคพิจารณาก่อน การกินอย่างนี้เนี่ย ท่านก็ต้องไปแบกขันธ์ห้าต่อไปในสังสารวัฏต่อไป การกินอย่างนี้ถ้าจะจัดอยู่ในอินนบริโภคด้วยได้หรือไม่ครับ
ก็จริงๆก็คือว่า เอ่อ ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งก็คือหนึ่งท่านไม่มีกิเลสในการกิน มันก็เลยเปลื้องในจุดตรงนั้นในระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้ากินด้วยตัณหามานะทิฏฐิหรือไปทำบาปในการกินมันจะไปใช้หนี้ในอบายทุกติวินิบาตนรกนะ แต่กรณีที่ท่านกำลังขวนขวายเนี่ย ขวนขวายที่จะทำตนออกจากกิเลสและกองทุกข์เนี่ย ก็คือต้องการจะเปลื้องหนี้ แต่ตราบใดที่ยังไม่สามารถทำให้ขันธ์อายตนะธาตุหยุดการสืบต่อได้ก็ยังต้องใช้หนี้อยู่ต้องรับหนี้อยู่
นี่ไม่หมด
หนี้มันยังไม่หมดแต่ว่ามีโอกาสหมด คนประเภทนี้ยังไงหมด แล้วก็น่าชื่นใจเขาเรียกว่าเหมือนคนบางคนน่ะไม่ยอม หนี้ไม่หมดแล้วก่อหนี้ใหม่อยู่เรื่อยเลย แต่เจ้านี้มันไม่มันไม่ก่อใหม่เข้าใจใช่ไหม มันไม่ก่อหนี้ใหม่แต่มันจะทำลายหนี้และในที่สุดจริงมันใช้หมดแหละ เมื่อกิเลสกองทุกข์เขาหมดแล้วเขาก็ดับกิเลสและกองทุกข์ได้จริงนี่เป็นต้นนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้